Hi สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับ ผมอยู่กับตัว ORA Good Cat นะครับ ตัวรถไฟฟ้า รุ่นที่พิเศษมาก ๆ เลยนะครับ เข้ามาพร้อมกับจอภาพขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ ซึ่งปกติก็จะมีระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto มาในเครื่อง วันนี้เราจะลองนำกล่อง Xplay5 ตัวนี้เนี่ยนะครับ มาเสียบกับตัว ORA Good Cat ตัวนี้มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างติดตามผมมาครับ
สำหรับในตัวกล่อง Xplay นะครับก็นำสาย USB เสียบเข้าทางช่องด้านซ้ายมือของตัว ORA Good Cat ครับ รอไปประมาณ 15 วินาทีนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นแสดงภาพของ ธีมการเล่นตัว Android ครับ หน้าสัมผัสลื่นไหลดีครับ ลงแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เช่น AIS Play Netflix Look TV หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ หรือว่าจะเป็น TikTok True ID YouTube Line Facebook เรามาลองเล่น YouTube ดูนะครับ แตะที่หน้า YouTube เข้าไปหน้าก็จะขึ้นเป็นภาพที่สวยงามมากครับ เนื่องจากจอของตัว ORA Good Cat รุ่นนี้เนี่ย อาจจะออกแบบมาเพื่อสำหรับการเล่น Entertainment สมบูรณ์แบบก็ได้นะครับ เล่น YouTube ขึ้นมานะครับ แล้วก็เบื่อแล้วก็มาเล่น TikTok กันนะครับ น่าสัมผัสดีครับ ดูเหมือนอย่างกับเล่นตัวแท็บเล็ต แล้วก็เล่น True ID AIS Play นะครับ ดู หนังซีรีส์ ดูทีวีดิจิตอล ทีวีอนาล็อก หรือว่าเป็นทีวีที่จัดทางออนไลน์อื่นๆเนี่ยนะครับ ในช่องก็ได้หลายสิบหลายอาจจะเป็นถึง100ช่องทีเดียวครับ แล้วก็มาเล่น Netflix นะครับ ถ้าเกิดเรามี บัญชีอยู่ที่บ้านอยู่ในมือถือแล้วก็ sign in เล่นในเครื่องนี้ได้เลยนะครับ เพลิดเพลินครับ ถือว่าเป็นการเล่น Entertainment ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากทีเดียวนะครับ ใน Netflix เนี่ยหนังเยอะมากนะครับ ดูแล้วก็ เพลิดเพลินมากๆครับ ในการเล่นหน้าจอนะครับ สัมผัสหน้าจอก็ลื่นไหลนะครับ หน้าของเขาเนี่ยเวลาเราเล่นภาพนี่ก็เหมือนกับว่าเราจะดูได้ภาพครึ่งหนึ่งของจอภาพเดิมของรถนะฮะ ที่เป็นจอใหญ่ๆยาวๆอย่างเงี้ยฮะ ก็สามารถเล่นเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ เขี่ยขึ้นเขี่ยลง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนขับนะครับ หรือว่าคนนั่งด้าน ผู้โดยสารก็สามารถเล่นแล้วก็สัมผัสได้ดีนะฮะ มองชัดทุกมุมมองนะครับ ไม่ว่าจะมองด้านซ้ายนะครับ ตรงกลางหรือว่าในมุมคนขับก็ตาม ลักษณะของกล่องเขาเนี่ยก็อยู่ขนาดเล็กนะครับ กระชับมือทีเดียวครับ ไม่มีความร้อนครับ ด้านหน้ากล่องก็สกรีน MICHIGA นะครับ เป็นแบรนด์ของผลิตภัณฑ์ มาดูกันลักษณะของการใช้ต่างๆ ไม่สะดุดเลยเห็นไหมฮะ ถือว่าเสถียรมากทีเดียวนะครับ แล้วก็ในการใช้งานอื่นๆนะครับ ขณะที่เราเล่นอยู่เนี่ยนะฮะ เราก็อยากจะเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ หรือว่าดูกล้องรอบคันก็สามารถเข้าไปใช้งานนะครับ ดูได้ อย่างง่ายๆทีเดียวนะครับ ในการดูก็ยังสามารถที่จะปลดออกไปจากหน้าของกล้องถอยหลังนะฮะเข้าไปดู วิดีโอที่เล่นก่อนหน้านี้นะครับ หรือว่าเปิดเข้าไปดูกล้องอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วในกล้องเขาจะมีมุมมองของกล้องต่างๆ รอบคันนะครับ เลือกดูแต่ละจุดได้ด้วยครับ
ครับแล้วก็สำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์นะครับกล่อง Xplay5 จากบริษัท MICHIGA เนี่ยสามารถโทรมาหาเรานะครับได้ที่ 02-932-3485 ครับ 084-524-433 ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราที่ www.carpromarket.com นะครับเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ID Line @POE ครับแล้วก็ติดตามผลงานของเรานะครับ แล้วก็อยากจะลองผลิตภัณฑ์นะครับ ขับไปที่สาขาเราทั้ง 15 สาขาทั่วประเทศไทย test ให้มั่นใจนะครับ ก่อนซื้อถ้าใช้ไม่ได้อย่าเพิ่งเอาไป วันนี้ผมเอโก้ลาก่อนครับ กับกล่อง MICHIGA Xplay5 รุ่นนี้ครับ บ๊ายบายฮะ